ทุกคน มหกรรมปิดหนี้มีบ้านลดหนี้กลับมาแล้ว ครั้งนี้จัดใหญ่ 3 โครงการเด็ดจากศรีเทพไทยที่บางปะกง Thepsiri Villa Bangpakong บ้านเดี่ยวสวย สวนกว้าง ราคาพิเศษ 3.99 ล้านบาท และโครงการศรีเทพวิลเลจ นีโอ บางปะกง ทาวน์โฮม 2 ชั้น 4 ห้องนอน ในราคาแค่ 1.99 ล้านบาทเท่านั้น และสุดท้ายกับโครงการบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ Thepsiri Grande Bangpakong บ้านเดี่ยว 2 ชั้นดีไซน์หรูเริ่มเพียง 3.7 ล้านบาท และพิเศษรับสิทธิรวมมูลค่าสูงสุดกว่า 500,000 บาท เฉพาะวันที่ 19-20 กรกฎาคมนี้เท่านั้น ลดหนัก ลดจริง จ่ายน้อย กู้ก็ง่าย ได้บ้านใหม่แถมช่วยลดภาระหนี้ การันตี ยอดโอนกรรมสิทธิ์อันดับหนึ่งในบางปะกง 4 ปีซ้อน รีบเลย บ้านดี ราคาดี มีแค่ 2 วันนี้เท่านั้นนะคะ